พุ่มทอง นายชัชพงษ์พรหมสอน ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ นางสาวธีรไทยทองเฟื่อง และนายอนุพงษ์ทองวันดี และสำหรับดรัมเมเยอร์นะครับเรียกได้ว่าเลิศไม่แพ้ใครเลยนะครับผมเรียกได้ว่าของแท้เลยแล้วกันนะครับผม ชฎากรไม้หนึ่ง นาง
ด้วยขบวนนักกีฬาสีเขียวจำนวน
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
แปดสิบ คน ซึ่งปีนี้สีเขียวมรกตมาในธีมมยุรินทร์นินวรา มยุรินยุราหรือนกยูงเป็นสัญลักษณ์ความสง่างาม ความสูงส่ง นิลหรืออินทนิลคือต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ได้รับฉายานามว่าเป็นราชินีดอกไม้ วราหมายถึงความงามหรือสง่า มยุรินทร์นินวราจึงสื่อถึงความงดงาม และความเป็นเอกลักษณ์ของนกมยุรา รวมกับความงามที่เรียบหรูของต้นอินทนิล ผู้ถือป้ายตรีมนางสาวบุญญาพรปาละวงศ์นายคุณวุฒิทองเฟื่อง เทพธิดานางสาวอภัสราบุตรคุณ เทพบุตรนายนิติกรคุณสุข เทพีนางสาวอริสราแซ่ปึง นายวีรชัยชื่นตา เพราะประกอบขบวนนางสาวสรัญญาผลจันทร์ นายบุญทวิทย์ทองเฟื่อง นางสาวการนิดานันทลา เด็กชายธนวัฒน์ทิพย์ทอง เด็กอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คือการรักษาและปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ และระบบนิเวศให้อยู่ในสภาพสมดุลและยั่งยืน การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นความรับผิดชอบของทุกคนที่ต้องร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเป็นการลดการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง การปลูกป่าลดมลพิษ คณะสีเขียวจึงได้รณรงค์การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของธรรมชาติ และผู้คนในโลกใบนี้
ว้าวสุดยอดจริงๆครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสีเขียวอีกครั้งหน่อยครับ เก่งกันมากๆเลยแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับผมสำหรับสีเขียวนะครับผม มีตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกเลยนะครับมีความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับผม เรียกได้ว่าสุดยอดกันมากๆเลยครับผม และลำดับต่อไปนะครับเป็นสีที่สวยมากของนักเรียนชายทรายมูลวิทยาของเรานะครับ และผมก็ให้เกียรติมองไปที่สแตนทั้งสี่สีนะครับเรียกได้ว่านี่คือผลงานของสแตนทั้งสี่สีของเรานั่นเองนะครับ ขอบคุณท่านประธานในพิธีท่านคุณวุฒิสอนศรีและขอเชิญท่านท่านผู้บริหารครับ
และโอกาสนี้นะคะขอขอบคุณท่านผู้บริหารและผู้บริหาร กรมการโรงเรียนราชวิทยาคมโดยนี้นะคะตัวแทน คือท่านนิพากรกันลปดีค่ะพระ ผู้อำนวยการโรงเรียนยโสธรพิทยาคมนะคะสนับสนุนกีฬาภายในโรงเรียนทรายมูลวิทยาจำนวนห้าร้อยบาทค่ะท่านผู้อำนวยการคงกฤษศรีวรงค์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านงบยางห้าร้อยบาทค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียน กุดชุมวิทยาคมค่ะห้าร้อยบาทซึ่งท่านผู้อำนวยการจงวิทย์ศรีชัยนะคะท่านสนับสนุนเติมให้เต็มเพิ่มให้เต็มที่เต็มกำลังอีกห้าร้อยบาทนะคะ และท่านผู้อำนวยการวินัยวรรณสัมผัสค่ะสนับสนุน หนึ่งพัน บาทค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงพิธีเปิดกีฬาแสบดำเกมส์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การใช้ดาบและอาวุธต่างๆ เป็นวิชาต่อสู้ป้องกันตนเอง ฟ้อนรำดาบจะเป็นการร่ายรำแสดงท่าทางที่สื่อให้เห็น
แผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตา ดุจดังแสงทองจากฟ้าฟ้า สู่ภาคสุดท้ายไพรฟ้าสุขใจ สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบารมี
ด้านหน้ายิ้มสวยนะคะภาพแรกยิ้มก่อนนะคะ อ่าต่อมาภาพที่สองนะคะกดไลค์ให้ทรายมูลวิทย์ สุดยอดเลยขอเสียงเฮอีกหนึ่งครั้งเฮ้ ไม่แน่ใจว่าตากล้องได้วิดีโอหรือยังเราเฮ้อีกหนึ่งครั้งเฮ้
เฮ้พร้อมกันครับทุกคนโอ้
สุดยอดเลยค่ะ ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะคะ และก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่าน
ชกรทองหินและ เอมิกา
สุดยอด สุดยอด
นะคะนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่งน้องเอมี่ของเรานะคะ ที่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การแข่งขันกีฬาภายในนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ ในช่วงพิธีเปิดของเรา ในโอกาสนี้นะคะ ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงคณะสีทุกคณะสีเลยนะคะ สีเขียว สีฟ้า สีแดง และสีเหลืองนะคะ ขอให้นะคะส่งตัวแทนนะคะมา
ขั้นตอนการตัดสินเกณฑ์การตัดสินแล้วก็วิธีการกำหนดการของการตัดสินนะคะ ลูกๆประธานสีคณะสีทุกสีฟังให้ดีนะคะ เดี๋ยวคุณครูชนินนะคะ จะได้มาแจ้งกำหนดการนัดหมายในการตัดสินกองเชียร์นะคะ เชิญคุณครูชนินค่ะ